สวนสวยดีนะคะ มีต้นไม้มีดอกไม้หลากหลายชนิดเลย
อืมนั่นน่ะสิครับ
ค่ะ
ความหลากหลายนี่ก็เหมือนกับความหลากหลายของชีวิตคนเราอะนะพูดถึง
ค่ะ
คนเราก็ไม่มีใครเจอแต่เรื่องไม่ดีไม่มีใครเจอแต่เรื่องดีมันก็มีเรื่องดีเรื่องไม่ดีปนๆกันไปเท่าๆกัน
ใช่ ใช่ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเป็นแบบไหน
อืม
แล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบไหนด้วย
อ่าและชีวิตก็ไม่เคยหยุดนิ่งอะนะมีเป็นไปมีเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ไม่มีที่สิ้นสุดอะ
อยู่ที่ว่าใจใครอยากให้เป็นแบบไหน
อืมอืม
อืม ค่ะ สวัสดีค่
อ้าวสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
<chuckles>
เป็นยังไงบ้างครับ
แม่พูดถึงรู้สึกร้อนมากๆเลยครับอาจารย์
เออเห็นด้วยฮะร้อนมหาศาลนะครับ
เออเนี่ยมือเหงื่อออกเลยครับไม่ใช่โรคหัวใจใช่ไหมครับ
เออ อันนี้อันนี้
ผมจะตายหรือเปล่าครับอาจารย์
เออไม่ตายน่าน่าจะอยู่ได้อีกสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งนะสักเดือนหนึ่งก็ยังดี
นะครับ <laughs> อันนี้อันนี้แก่ทั้งตัวไม่เป็นไรแม้พูดเรื่องร้อนเนี่ยเอ่อพอดีเข้าเรื่องพอดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้เพราะอากาศร้อนตอนนี้เนี่ยนะมหาศาลขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของน้ำท่วมน้ำแล้งอะไรต่างๆภัยพิบัติ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราสังเกตว่ามันมีโรคชนิดหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งโรคตรงนี้เนี่ยเราเราสังเกตมาเป็นสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เราต้องตั้งศูนย์ปฏิบัติการโรคทางสมองของโรงพยาบาลจุฬา นะครับซึ่งศูนย์ของเราเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกนะครับให้เป็นศูนย์ความร่วมมือองค์การอนามัยโลกเรื่องเกี่ยวกับไวรัสสัตว์สู่คน
ค่ะ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องสำคัญก็คือโรคสมองอักเสบ
ค่ะ
ครับโรคสมองอักเสบเนี่ยนะอย่างที่ที่ดูเห็นค่อนข้างปกติอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เย็นๆวันนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกเอ๊ะทำไมมีไข้ ทำไมกลางคืนสักปวดศีรษะออพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเกิดมีชักกระตุกอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็
เออเมื่อคืนก็ปวดเหมือนกัน
ไม่รู้สึกตัว
หมอครับ
นะเออเวลาชักก็ไม่ไม่ค่อยยิ้มเลยส่วนมากชักแล้วไม่ยิ้มนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ
มันไม่ง่ายนักที่บอกว่าสมองอักเสบเนี่ยต้องเกิดมารู้ว่าเชื้อนี้เป็นเชื้อกอไก่ขอไข่จริงๆแล้วมันมีเชื้อทั้งแบคทีเรียทั้งไวรัสทั้งอะไรเยอะแยะเลยไอ้แบคทีเรียเนี่ยดูมันก็ยังถึงแม้ว่ามันจะยากแต่มันก็ง่ายในระดับการวินิจฉัยเพราะตัวมันเองยังพอมองเห็นได้ แต่ไวรัสเนี่ยมันยากยากมหาศาลนะครับเนื่องจากว่าเราไม่สามารถมองเห็นตัวมันได้แล้วมันมีเป็นพันเป็นหมื่นชนิด และในกรณีอย่างนี้นะครับกรณีอย่างนี้เนี่ยทางศูนย์ของเราเนี่ยก็ได้พัฒนาวิธีการตรวจ
ค่ะ
นะครับที่โรงพยาบาลจุฬาเองปีหนึ่งเนี่ยเรามีคนไข้สมองอักเสบประมาณสองร้อยราย แต่ว่าตัดกลุ่มตระกูลแบคทีเรียทิ้งเนี่ยเราจะมีคล้ายๆกับไวรัสซึ่งเป็นไวรัสจริงหรือคล้ายๆกับไวรัสเนี่ยอยู่สักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เองเนี่ยซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่า เวลาที่เราวินิจฉัยได้ถึงแม้วินิจฉัยได้เนี่ยเราอาจจะช่วยชีวิตคนไข้ได้ไม่เต็มร้อย นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะโคม่าไปบางท่านอาจจะเสียชีวิตแต่ว่าการที่เราทราบว่าเชื้ออะไร มันทำให้เราติดตามไปได้ว่าเชื้อนี้เนี่ยมาจากคนด้วยกันเองหรือมาจากสัตว์ หรือว่าเป็นเชื้อที่ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนเพราะฉะนั้นการที่เราจะทราบว่าเขามาจากอะไรตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราวางแผนได้ว่าประเทศไทย กทมจะเกิดโรคระบาดขึ้นหรือเปล่าแล้วมันจะแพร่กระจายไปทั่วภูมิภาคทั่วประเทศไทยหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นหน้าที่หลักของเรา แต่สิ่งสำคัญที่เราค้นพบมาไม่กี่เดือนนี้เองนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเป็นโรคที่เรารักษาได้และคนไข้เนี่ยหายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นโรคสมองอักเสบที่ไม่ได้เกิดเกิดจากการติดเชื้อแต่ว่าเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันเราจะเรียกว่าภูมิคุ้มกันวิปริต นะครับหรือเรียกเป็นภาษาทั่วๆไปเราเรียกว่าเป็นน้ำเหลืองเสีย และน้ำเหลืองเสียเนี่ยแทนที่จะน้ำเหลืองไปปกป้องรักษาไปทำลายเชื้อโรคกลับมาเห็นสมองเป็นเชื้อโรค นะน้ำเหลืองเสียนี่ก็ไปกินสมองเกิดเป็นสมองอักเสบ
เหมือนเกิดขึ้นจากตัวเราเองใช่ไหมไม่ได้เกิดอะไรจากภายนอก
เกิดขึ้นจากตัวเราเอง ครับซึ่งเราขณะนี้เราอธิบายไม่ได้ว่าทำไมถึงมีน้ำเหลืองเสีย แต่ว่าเมื่อเกิดน้ำเหลืองเสียไปแล้วเนี่ยข้อสำคัญก็คือว่า สมองอักเสบเหมือนกันเป๊ะเลยกับติดเชื้อ
อา
แต่ทีนี้เนี่ยการรักษานี่กลับต้องให้การรักษาด้วยการให้ยากดภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราวินิจฉัยผิดนะครับเราวินิจฉัยว่าโรคติดเชื้อจากไวรัสหรือแบคทีเรียก็ตามวินิจฉัยเป็นน้ำเหลืองเสียเราไปให้ยากดภูมิในคนไข้เสียชีวิตเร็วขึ้นและหมดโจทย์ขึ้น เพราะฉะนั้นในการวินิจฉัยพวกนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับนอกจากจะดูประเด็นว่าจะระบาดทั่วประเทศไหมเรายังดูว่าเราควรจะรักษาด้วยยาชนิดไหน ชนิดซ้ายหรือชนิดขวาอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะฮะเราได้ ความร่วมมือนะครับเราทำงานร่วมกันกับทางหลายประเทศนะครับเช่นประเทศสหรัฐเราได้ทุนสนับสนุนการวิจัยการพัฒนาของเราในจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐซึ่งก็ยังเป็นด้วยดีถึงขณะนี้นะครับและนี่คือเป็นหน้าที่สำคัญนะครับที่ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ของเรานะครับและศูนย์บริการโรคทางสมองนี่พยายามที่จะช่วยเหลือเราไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะเฉพาะคนไข้ที่มาป่วยในขณะนี้แต่ว่าเราดูไปถึงว่ามีโรคอะไรที่ซ่องสุม ที่พร้อมที่จะอุบัติเกิดขึ้นในมนุษย์หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณขณะนี้เนี่ยเราได้ไปสำรวจสัตว์ป่านะครับในหลายๆจังหวัดเกือบทั่วประเทศแล้วก็พบว่าสัตว์ป่าเช่นค้างคาวไทย
ครับ
ก็มีไวรัสที่ก่อให้เกิดการระบาดในภูมิภาคนี้นะครับคนเสียชีวิตเป็นหลายๆพันคนเลยจนถึงปัจจุบันค้างคาวไทยก็มีนะครับแล้วก็สัตว์ป่าก็มีไวรัสพวกนี้อยู่ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ไปร่วมกับทางกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องออกมาตรการในการคุ้มกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปพบกับเชื้อโรคที่มาจากสัตว์ป่าแล้วก็ไม่ให้ติดต่อมาถึงคนนะครับซึ่งประการตรงนี้เนี่ยจะเรียนให้ทราบว่า ย้ำๆกับ ท่านผู้ชมนะครับแม้กระทั่งแพทย์ด้วยกันเอง ว่าการเป็นหมอที่รักษาคนเนี่ยไม่ใช่ดูแต่คนซึ่งพรุ่งนี้อาจจะไม่สบายหรือเปล่าไม่ทราบ นะฮะแต่หมายความว่า <laughs> ณขณะนี้เนี่ย หมอคนเนี่ยต้องมีความรอบรู้ถึงว่ามันมีโรคอะไรเกิดขึ้นในรอบๆภูมิภาคนี้แล้วโรคพวกนี้อาจจะมาจากสัตว์ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ อ่านข่าวหรือว่าติดตามความรู้ต่างๆนี้ต้องให้ความใส่ใจกับเรื่องของสัตว์เพราะฉะนั้นถึงมีคำขวัญนะฮะว่าเป็น One World One Health One Health ก็คือสุขภาพโดยรวมสุขภาพของสัตว์สุขภาพของคนแม้กระทั่งสุขภาพของสิ่งแวดล้อมของต้นไม้ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องใส่ใจและมีความรอบรู้อยู่ด้วย